สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับเซลล์สอง ISUZU เฮียบหงวนเพชรเกษมร้อยแปดนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โชว์รูม ISUZU เฮียบหงวนมอเตอร์เพชรเกษมร้อยแปดโชว์รูมของผมเองนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับมาพบกับ ISUZU รุ่นนี้เลยครับเป็นตัวที่อยู่บนจุดสูงสุดของกระบะค่าย ISUZU แล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย ISUZU ดีแม็กซ์ V-Cross สามจุดศูนย์ ตัว M นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมและเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับตัวสีขาวมุกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัวสีขาวมุกนั่นเองนะครับผมสำหรับทั้งภายในภายนอกออปชั่นต่างๆเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาดูทางด้านนี้เลยเชิญเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัวท็อปสุดของค่าย ISUZU เราแล้วนะครับผมในส่วนของรถกระบะนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว ISUZU ดีแม็กซ์ V-Cross สามจุดศูนย์ โฟร์ Wheel ตัว M นั่นเองนะครับผมเรามาเริ่มต้นการรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเห็นจากสภาพนะครับผมฝนเพิ่งจะตกลงมาหมาดๆเลยนะครับผมแล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะตกอีกก็เป็นได้นะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าก่อนที่มันจะเทลงมาอีกนะครับผมอ่าเริ่มต้นจากกระจังหน้าก่อนเลยนะครับกระจังหน้าของเขานะครับจะเป็นกระจังหน้าสีเทาดำนะครับผมแบบสองสเต็ปแบบนี้นะครับส่วนตัวโลโก้ ISUZU นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับตัวโคมไฟเป็นตัวโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับผม ด้านล่างนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีสี่จุดนะครับผมหนึ่งนะครับสอง สามแล้วก็สี่นะครับผมมีทั้งหมดสี่จุดนะส่วนด้านล่างนะครับตรงใต้เกาะป้ายทะเบียนอันนี้ลูกค้าเห็นไหมเอ่ยนี่ครับตรงนี้ก็เป็นชุดแต่งนะครับผมสำหรับเจ้าตัว V-Cross เท่านั้นนะครับ มาที่ด้านข้างกันบ้างด้านข้างก็จะมีกุล้อนะครับผมเป็นสีเดียวเป็นสีสีเทาดำเหมือนกันนะครับผมเป็นสีเดียวกับกระจังหน้านะครับตัวโลโก้ V-Cross นะครับก็จะเป็น ตัวนูนนะครับสีโครเมียมนะครับผม ตัวกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเทาดำนะครับตัดกับตัวสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวแบบ built-in มาให้เช่นเดียวกันนะครับผม ตัวมือจับประตูนะครับจะเป็นสีเทาดำนะครับไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีตัวปุ่ม keyless ด้วยนะครับผมก็จะใช้คู่กับตัวกุญแจ keyless นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ ตัวของแถมต่างๆแล้วผมจะมีฟิล์มนาโนเซรามิกนะครับผมอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับแล้วก็จะมีนี่ด้วยมีตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับผมสี่ประตูนะครับของแท้จากตัว ISUZU แถมให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับด้านบนนะครับด้านบนจะมีราวหลังคานะครับผมสีเทาดำนะครับผมสำหรับตัว V-Cross เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวนี้นะมีมาให้นะครับจากโรงงานเลยนะครับ บันไดข้างนะครับก็จะเป็นตัดด้วยลวดลายนะครับผมเป็นสีเทาดำนะครับผมซึ่งจะสีเนี้ยจะมีเฉพาะของตัว V-Cross ตัว M เท่านั้นนะครับผม นี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังกระบะนะครับก็จะมีเป็นตัวชุดแต่งนะครับเป็นตัวครีบนะครับผมสำหรับตัว V-Cross นะครับเป็นครีบสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยตัวสี เทาดำเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะมีนี่สติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ diff lock นะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะ ไฟเลี้ยวนะครับผมเออไม่ใช่สิต้องบอกว่าไฟท้ายขอโทษทีนะครับไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมซึ่งตัว ที่จับกระบะนะครับผมตัวมือจับกระบะก็จะเป็นสีเทาดำนะครับผมเช่นเดียวกับตัวที่จับประตูนะครับมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังแบบ built-in ด้วยนะครับผม ตัวโลโก้ต่างๆนะครับทั้งที่ ISUZU ดีแม็ก ดี ดี ไอ นะครับและตัว M นะครับผมทุกอย่างจะเป็นตัวนูนนะครับผมตัวนูนสีโครเมียมนะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นกันชนท้ายแบบสอง step แบบนี้นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับอีกสี่จุดด้านหลังนะครับหนึ่งนะสอง สามแล้วก็สี่นะครับผมเซ็น เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ต่อมานะครับมาที่ตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับผมล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กสีดำขอบสิบแปดนะครับมามาพร้อมกับตัวยางนะครับ Bridgestone นะครับขนาด สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับซึ่งแม็กชุดนี้นะครับมาพร้อมกับมา พร้อมกับโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้นะ ตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินะครับแบบ built-in ฉีดน้ำอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับคือเจ้าตัวกระจกนะครับตัวกระจกเนี่ยจะเป็นกระจกแบบกัน ยู วี ด้วยนะครับผมซึ่งจะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับถึงจะมีให้นะ นี่เลย สวยงามมากๆเลยครับ ถูกใจแฟนๆหลายๆคนแน่นอนนะครับผมเจ้าตัวนี้นะ ด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เอาละครับก่อนที่เราจะไปชมภายในเจ้าตัวรถกันนะครับทีนี้เรามาโชว์ระบบกันหน่อยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากกุญแจกันก่อนเลยครับกุญแจนะครับจะเป็นแบบ keyless นะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเจ้าปุ่มล็อกประตูนะครับผมปุ่มปลดล็อกนะครับแล้วก็นี่เลยครับผมเป็นปุ่มสตาร์ทรถนะครับซึ่งเป็นการสตาร์ทรถเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันไล่ความร้อนออกก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปขึ้นรถและขับออกไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการใช้งานกันก่อนเลยนะครับเริ่มต้นนะครับเราจะต้องกด ย้ำที่ตัวล็อกประตูก่อนหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดเจ้าปุ่มนี้ต่อนะครับผมเริ่มต้นกันเลยนะครับ กดค้างไว้ประมาณสามวิครับผมนี่ครับตัวรถเนี่ยจะสตาร์ทรถขึ้นมานะครับเพื่อให้ตัวแอร์และเครื่องหรือเครื่องปรับอากาศภายในเนี่ยมันทำงานก่อนนะครับผมไล่ความร้อนออกจากตัวรถนั่นเองนะครับแต่เมื่อเราเข้าไปเปิดรถนะครับผม แบบนี้นะ ตัวรถนะครับจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติเลยนะครับเพื่ออะไรนะครับผมเพื่อเป็นการป้องกันการโจรกรรมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือระบบตัวรถนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูชมภายในกันเลยดีกว่าเชิญเลยครับ เอาล่ะครับทีนี้เรามาดูภายในเจ้าตัว V-Cross ตัว M กันต่อเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับด้านหน้าของเขานะครับพวงมาลัยนะก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีเทานะครับมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันบังคับตัวหน้าจอนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ด้วยครับผม Cruise Control นะครับซึ่ง Cruise Control ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Cruise Control แบบธรรมดานะครับไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะ ต่อมานะครับมาที่หน้าจอนะครับหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดเก้านิ้วนะครับผมมาพร้อมกับตัว ต่อ Apple CarPlay นะครับฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับต่อ Mirror Link นะครับและมี Navigator ในตัวด้วยนะครับ ระบบเครื่องปรับอากาศนะครับจะเป็นเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติแล้วนะครับในรุ่นนี้นะมาพร้อมกับระบบแยกแอร์แบบซ้ายขวาด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมี power power outlet ให้นะครับผมหนึ่งตัวนะครับด้านล่างตรงนี้นะแล้วก็จะมีตัวเสียบ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมอย่างละหนึ่งตำแหน่งนะครับนี่นี่นี่ตรงด้านนี้เลยนะครับและตัวนี้นะครับผมเฉพาะ โฟร์ wheel เท่านั้นนะครับถึงจะมีระบบนี้นะนั่นก็คือระบบนะครับผมตัวปรับนะครับจากตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นสี่ล้อนะครับผมและเป็นสี่ล้อแบบโลนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะ ปรับ ตัว ขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อและสี่ล้อโลนะครับใน ในรูปแบบการใช้งานต่างๆนะครับเช่นการลุยป่านะครับผมขึ้นเขาอะไรประมาณนี้อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าและผู้ติดตามของแต่ละท่านนะครับต่อมานะครับมาที่เกียร์นะครับผมเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ออกให้ก่อนนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับดีไซน์ก็สวยงามเลยนะครับผมด้านบนก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับด้านตัวกรอบก็จะ ก็จะเป็นกรอบแบบสีดำ piano black เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะมีระบบต่างๆนะครับระบบป้องกันการลื่นไหลนะครับผม diff lock นะครับนี่นี่นี่ diff lock นะครับมีมาให้แล้วนะครับแล้วก็จะมีระบบตัว เปิดปิดนะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบป้องกันการลื่นไหลนะครับผมระบบดับเครื่องดับเครื่องยนต์นะครับอัตโนมัตินะครับเวลาที่รถจอดหยุดนิ่งติดไฟแดงอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับผมเป็นเบาะหนังแบบเข้ารูปนะครับซึ่งตัวนี้นะครับนั่งสบายมากๆเลยนะครับผมผมชอบมากๆนะครับตัวเบาะคนคนขับนะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางด้วยนะครับผมแต่ว่าเบาะคนนั่งข้างๆนะครับยังคงเป็นแบบธรรมดานะแบบแมนนวลนะ ตัววัสดุนะครับผมตัวคอนโซลหน้านะก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะครับผมเดินด้ายด้วยตะเข็บสีเทานะครับซึ่งเป็นแบบ soft touch นะครับผมก็ถือว่าดีนะครับทำดีมากๆตัวนี้ ต่อมานะครับด้านข้างประตูกันบ้างนะครับแผงด้านข้างประตูนะครับก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นแบบ soft touch นะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีเทานะสีน้ำตาลนะครับผมเบาะสีน้ำตาลนะครับผมอ่าตัวฟังก์ชันต่างๆตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งตัวปรับกระจกไฟฟ้านะครับตัว central lock นะครับตัวล็อกกระจกไฟฟ้าตัวปรับบานกระจกไฟฟ้าและตัวพับกระจกไฟฟ้ามีมาให้นะครับแล้วก็ผมข้ามไปนิดนึงนะครับผมด้านนอกตรงด้านนี้นะครับ ตรงกระจกนะครับมี blind spot มาให้แล้วนะครับผมนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับตัว blind spot นะซึ่งอธิบายนิดนึงแล้วกัน blind spot นะครับมันก็จะทำงานนะครับโดยการที่จับ ความเคลื่อนไหวนะครับของรถคันข้างๆนะครับหรือสิ่งกีดขวางข้างๆนั่นเองนะครับเผื่อว่าเราขับรถมาเนี่ยแล้วมีรถมาประกบด้านข้างเนี่ยตัวเจ้าตัว blind spot เนี่ยมันก็จะมีไฟเตือนนะครับผมว่าด้านข้างเนี่ยมีรถอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของระบบ blind spot นะครับผม ต่อมานะครับมาด้านหลังกันบ้างนะครับผมด้านหลังนี่มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับผมตัวเสียบ ยู เอส บี นะครับผมหนึ่งจุดที่ด้านหลังตรงนี้นะผู้โดยสารด้านหลังก็สบายนะครับผมมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้นะ จะ ตัวห้องโดยสารนะครับผมตรงเพดานเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับผมซึ่งจะแตกต่างจากเจ้าตัว Highlander นะครับ Highlander เนี่ยจะเป็นสี เทาๆเนาะถ้าเป็น V-Cross เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ก็ถือว่าดุดันดีครับผมสวยงามนะครับ สายลุยน่าจะชอบ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผม ถ้าขาดตกบกพร่องใดๆไปก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะอธิบายครบแล้วแหละนะ สำหรับลูกค้าหรือผู้ติดตามท่านใดนะครับที่สนใจนะครับต้องการจะออกรถหรือจองรถ ISUZU นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวสองประตูสี่ประตูตัวเตี้ยตัวสูงหรือแม้กระทั่งรถ พี พี วี อย่าง ISUZU มิว เอ็กซ์ นะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมเซลล์สอง ISUZU พิมพ์หวนเพชรเกษมหนึ่งร้อยแปดนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปนะครับผมและสำหรับในคลิปนี้นะครับเซลล์สองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและในคลิปหน้านะครับผมจะนำรถรุ่นไหนของค่าย ISUZU เนี่ยมานำเสนออีกก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปแล้วนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีครับ